สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับเอ่อช่องเด็กดอยแม่ฮ่องสอนเหมือนเดิมนะ วันนี้เรามีคอนเทนต์เกี่ยวกับ อาร์ วี เราขอแนะนำสมาชิกหนึ่งคนจ้ะ
เอาละครับ
แนะนำตัวดิ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายเฉลิมยูต้นตระกูลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเตย
อ่า ก็วันนี้ก็จะมาทำกิจกรรมเล่นๆง่ายๆนะครับ โดยการทายชิ้นส่วนตัวละคร อาร์ โอ วี นั่นเองนี่ เดี๋ยวขึ้นแถบไว้ด้านบนได้เลยว่าเป็นเกมยังไง โอเค อ้าว มีไหนอีกคนนึงนี่
ตัวแรกเลยนะ
อ๋อตัวแรกตัวแรกตัวแรกตัวอะไรเอ่ยไอ้ยนั่นนั่นนั่นกติกามีอยู่ว่า
ถ้าใครตอบก่อน
กติกามีอยู่ว่า ใครที่คิดออกก่อนอ่ะ ให้ตบโต๊ะ ตบเบาๆนะอย่าไปตบแรงเด้อโต๊ะหอย โอเค เอ่อ คนจับภาพพร้อมไหม
อ๋อ
โอเค ไป
ตอบก่อน เดี๋ยวนะ
อ่า ถูกต้อง
ต้อง
หนึ่งแต้มแล้วนะ
ขวามือหนึ่ง
สามเดี๋ยวเพิ่งนับเลยนับก่อนค่อยเปิด
อ่ะตัวที่สอง
นาคอส
ไม่ใช่ <laughs> ตัวอะไร
ชื่อเล่น
ถูกต้องเออถูกได้สองแต้ม
สองแต้มแล้วนะ
มีภาพเฉลยเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นให้ ตัวที่สามตัวที่สามอ่ะ
เอเลนดอร์
ถูกต้อง
เอาแต้มไปเลยเอาแต้มไปเลย ไปเลยละ
เกินสามแต้มแป๊บนึง
อันนี้เปิดให้อ่ะ
มาตัวนี้ติ๊กรีบตบรีบตับนะ
ยูเอ
ถูกต้อง
ทำไมแค่แต้มแค่แต้มเดียวเองดูดิขึ้นบนหัวแต้มเดียว
สามหนึ่งเอาตัวยากๆเลยเนอะ
อ่า
อ่ะมาเลย
รอบเนี้ย
เอามาเลย
หืม
อืม <laughs>
อะไรวะเนี่ย
อันนี้
เทวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เทล
อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
น่าเห็น
อันนี้เป็นสเป็นเป็น
ไอ้อะไรอ่ะไอ้เพพยาเหรอเพน่าเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้เป็น skin ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ตัวละครเลย
ตัวอะไรอ่ะ
เพย่า
ซิล
ไม่ใช่
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
มีเขาด้วยเพน่าไม่ใช่
โดเรมอนเนี่ย <laughs> เลนกลางเลนกลางจะเข้าปากก็ได้
อ๋อลิเลน่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
เพน
ถูกต้องเพน
ตัวอะไรอ่ะ เพนเนาะ
เอ้ยยากเหรอ
เพนนี่ไงเพน
อ๋อ น้องไม้คทา
อ่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์ร่างเด็กก็จบ
รีบตอบด้วยตัวนี้ตัวนี้ให้เหมือนคะแนน
พร้อมกันเฉยเลย
อ่ะบอกยิ่งฉุบไหม
อ่ะเหมือนพวกมึงรู้เหมือนเหมือนรู้อ่ะ ก็ไม่รู้กันใช่ไหมล่ะไม่ใช่นะครับไม่ใช่
นาคอส
ลินดิช
ถูกต้องลินดิสติ๊กได้สามใช่ไหมสามเท่า
ตืด เออแป๊บนึงนะไอ้ตากล้องยังไม่ได้ใส่ไอ้ฟิลเตอร์เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรไม่รู้ว่าอะไร
มาสัตว์พิฆาต
บัตเตอร์ไฟ
เออยังไม่ได้ตอบเลยนะ
ถูกต้องบัตเตอร์ไฟ
ยังไม่ได้ตอบเลยเด้อ
บัตเตอร์นับนับบอกค่อยเปิดเหรอ
อันนี้มันดูง่ายไปอ่ะจริงๆตากล้องต้องตัดให้มันยากกว่านี้นะ
อ๋อเหรอ
ไวโอลิน
เวอร์เลต ติ๊กรีบตอบนะ
อันนี้
กูรู้
อารมณ์
อ่ามา ตัวนี้ สามสอง
เทน่า
ตอบ ต้อง
เมดเก่าเมดดึกดำบรรพ์โดนวิลาฆ่าตาย ผิด
ตัวนี้กูกลัวทุกคนรู้อ่ะ
อาร์ โอ อี
เออทำไมมันเร็วกันมากเลย
อ่า
มาจบแล้วนะอันนี้ตัวสุดท้ายนะ
กูกูตกแล้วเลย นี่แหละ
สามสอง ว้าย
ไม่รู้อีก
ฟลอเรนติโน
เออฟอเรนติโน
ไม่รู้
ก็
เห็นแต่เงา
สุดคะแนนนะครับตรงนี้ตู้ดูด ก็ถ้างั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย